เมนูหวานร้อยวันนี้ภูมิใจเสนอ กล้วยปิ้ง จิ้มซอสกะทิน้ำตาลเคี่ยวหวานเหนียวหนึบหนับ และนี่ก็คือกล้วยน้ำว้าที่ผมตัดแล้วก็วางทิ้งเอาไว้หน้าบ้านจนสุกแล้วนกก็แอบบินมาเจาะ ถ้าขืนยังวางทิ้งไว้อีกวันไม่นกกินหมดก็สุกจนอ่อนเปลี้ยเพลียแรงทำอะไรไม่ได้ ผมก็เลยต้องเอามาปอกแล้วก็โยนเข้าไปอบในเตาปิ้ง แต่ถ้าจะให้กินแบบธรรมดาธรรมดามันก็คงจะง่ายเกินไป ผมก็เลยต้องวิ่งไปแงะมะพร้าวขูดที่แช่เอาไว้ในช่องฟรีซเอาออกมาคั้นให้ได้น้ำกะทิแล้วก็เอามาเคี่ยวกับน้ำตาลโตนด แล้วก็เพิ่มความเค็มด้วยเกลืออีกนิดหน่อย แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำกะทิของเราข้นเหนียว แล้วก็กลายเป็นสีใสๆไม่ขาวขุ่นเหมือนตอนแรกๆ แล้วถ้าน้ำมันเย็นลงมันก็จะเหนียวขึ้นอีกนิดหน่อย แต่ตอนนี้